ว่านอนบ้างก็ดีค่ะเดี๋ยวเป็นแพนด้าเหมือนกัน
สวัสดีครับ เราชื่ออะไรอยู่โรงเรียนอะไรครับ
ชื่อแปมอยู่โรงเรียนสตรีวัดมหาพฤฒาราม
ชื่ออาอยู่โรงเรียนสตรีวัดมหาพุทธาราม
วันนี้พี่มีคำถามว่าคนคนนี้เราจะให้กี่คะแนนจากนิสัย คนคนนี้เป็นคนที่ไม่ชอบทำงานบ้านเลย
ก็ให้ห้าก็ได้ค่ะ เพราะว่าแบบบางทีหนูก็ไม่ได้ทำเอง บางทีก็ทำบ้าง
ให้ห้าเหมือนกันเพราะว่าบางทีก็ทำบางทีก็ให้แม่ซัก
ต่อไปคนคนนี้เป็นคนไม่ชอบออกสังคมเลย
หนูคิดว่าให้สองก็ได้ค่ะ เพราะว่าส่วนตัวหนูก็แบบชอบแบบอยู่สังคมแบบอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างนี้มากกว่า
ให้สามค่ะเพราะว่าบางทีหนูก็แบบก็ออกบ้างไม่ออกบ้าง
คนคนนี้เป็นคนชอบเล่นเกมไม่หลับไม่นอน
อันนี้ให้ศูนย์ค่ะ เพราะว่าแพนด้าแล้วแพนด้าแล้วนอนบ้างแล้วเราเป็นห่วง
ให้ศูนย์เหมือนกันค่ะเพราะว่านอนบ้างก็ดีค่ะเดี๋ยวเป็นแพนด้าเหมือนกัน
ต่อไปคนนี้เป็นคนรักสัตว์
อุ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เพราะว่าเรารักสัตว์มากรักแมวมากทาสแมว
Wow. บวกร้อยร้อยร้อยเลยค่ะเพราะหนูก็รักแมวเหมือนกัน
สมมตินะคนคนนี้เป็นแฟนเก่าเรา เราจะให้คนคนนี้กี่คะแนน
ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ให้ร้อยค่ะหนูรักคนเก่ามากกว่าคนใหม่
สุดท้ายเปิดร้านให้พี่หน่อย
P W A L T J P L C M ค่ะ
พี พี โอ พี พี ซี เอส ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย
ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ